สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิรพัฒน์ดีงาม ชื่อเล่นชื่อไทเกอร์ครับ ผมมาจากโครงการสามเณรภาคฤดูร้อนของวัดคลองทรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศีลข้อที่หนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ศีลข้อที่สองห้ามลักทรัพย์ ศีลข้อที่สามห้ามประพฤติผิดในกาม ศีลข้อที่สี่ ห้ามพูดเท็จ ศีลข้อที่ห้าห้ามดื่มสุราหรือของมึนเมา ศีลข้อที่หก ห้ามฉันในยามวิกาล ศีลข้อที่เจ็ด ห้าม ฟ้อนรำขับร้อง ศีลข้อที่ แปด ห้ามปะแป้งหรือตกแต่งหน้า ศีลข้อที่เก้า ห้ามนอนที่สูง ศีลข้อที่สิบ ห้ามจับเงินและทอง